ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง สอง รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ One, two, three, four.
ตอนประถมใครก็ชื่นชมชมว่าเธอนั้นสวยเด่น พอปสองดูสิดู วันไหว้ครูเธอถึงผ่าน พอปสามไม่ต้องถามเธอน่ารักเกินกว่าใคร ช่วงมต้นเธอชอบกีฬาวิ่งกรีฑาได้ที่หนึ่ง พอมสองวิชาขับร้องใครก็ชมว่าเพราะจัง พอมสามวิชาวาดเขียนแน่นอนรูปเธอสวยกว่าใคร ต่างกับฉันอย่างสิ้นเชิงที่ไม่มีใครสนใจเพื่อนในรุ่นยังจำไม่ได้เลย เรียนก็เรียนไม่ค่อยเก่งครูสอนยังไม่ฟังอีกดันทะลึ่งไปคิดถึงเธอ ถ้าเป็นวิชาที่ต้องสอบฉันรับรองต้องท็อปเรื่องเธอ ปสี่นั้นเธอตั้งใจเรียนเธอก็เรียนได้ที่หนึ่ง พอมห้าช่วงกีฬาสีเธอแถมยังได้เป็นลีดปีสุดท้ายประธานรุ่นแน่นอนว่าเธอก็ได้เป็น แต่ว่าฉันยังเหมือนเดิมที่ไม่มีใครสนใจเพื่อนในรุ่นยังจำไม่ได้เลย เรียนก็เรียนไม่ค่อยเก่งครูสอนยังไม่ฟังอีกดันทะลึ่งไปคิดถึงเธอ ถ้าเป็นวิชาที่ต้องสอบฉันรับรองต้องท็อปเรื่องเธอ ยิ่งตอนช่วงมหาลัยเธอก็งามกว่าผู้ใดเธอได้ขึ้นเป็นดาวมหาลัย แต่ว่าฉันยังเหมือนเดิมที่ไม่มีใครสนใจเพื่อนคณะยังจำไม่ได้เลย เรีย ก็เรียนไม่ค่อยเก่งอาจารย์สอนยังไม่ฟังอีก ดันทะลึ่งไปคิดถึงเธอ หากเป็นวิชาที่ต้องสอบ ฉันรับรองต้องท็อปเรื่องเธอ
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผมขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่สองนะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิปใต้คลิปและในความคิดเห็นนะครับ สำหรับคอร์ดที่ใช้ในเพลงนะครับท็อปในรุ่นนะครับเพลงนี้ก็เพราะมากๆแล้วผมก็ชอบมากๆเลยนะครับนานๆทีจะมีเพลงที่เป็นอะคูสติกนี้สักทีนึงนะครับผมคอร์ดที่ใช้ในเพลงนี้นะครับก็จะมีคอร์ดแรกครับ C ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ A minor ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ D minor ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ G ครับตุงตุงตุง คอร์ดต่อไปครับ E minor ครับตุงตุง ก็ในเพลงนี้นะครับก็จะมีคอร์ดวนชุดหลักนะครับก็คือ C A minor D minor G นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปฝึกนะครับเปลี่ยนคอร์ด C A minor D minor G ต่อเนื่องให้คล่องก่อนนะครับผมส่วนท่อนฮุกนะครับก็จะมี D minor ไป G นะครับแล้วก็ E minor ไป A minor นะครับผมก็ลองไปฝึกเปลี่ยนคอร์ดกันก่อนนะครับ สำหรับวิธีการดีดที่มือขวาก็แสนจะง่ายนะครับผมทั้งเพลงเลยนะครับทั้งเพลงเลยในหนึ่งคอร์ดจะเล่นลงขึ้นลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับทั้งเพลงเลยในหนึ่งคอร์ดจะเล่นลงขึ้นลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม อา trick สำหรับมือใหม่นะครับในเพลงนี้ค่อนข้างจะเร็วนะครับเพื่อนๆก็ลองไปฝึกเปลี่ยนคอร์ดอย่างเดียวนะครับให้คล่องก่อนนะครับเสร็จแล้วพอคล่องแล้วนะครับค่อยลองมาตีคอร์ดนะครับแล้วก็อาจจะลด speed นะครับเป็นสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก่อนแล้วพอคล่องแล้วค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับผมอาสำหรับเพื่อนที่พอจะเล่นแล้วนะครับก็ไปเล่นตามผมเป็นรอบที่หนึ่งนะครับส่วนเพื่อนที่กำลังเล่นนะครับก็ไปดูผมรอบที่สองผมจะบอกแบบละเอียดนะครับว่าดีขึ้นลงยังไงบ้างนะครับอาสำหรับเพื่อนใหม่นะครับก็อย่าท้ออย่าเครียดนะครับ trick ง่ายๆก็คือเล่นอย่างมีความสุขแต่ต้องเล่นบ่อยๆบ่อยๆนะครับเราว่าได้แน่นอนนะครับผมเอาผมNaJorn Chiangmaiก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนเหมือนเดิมนะครับผมก็ไปเล่นกันเลยครับไปเลยครับปึ๊บๆไป One two three four ลงขึ้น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 ลง กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม